ไว้ในตอนที่ฉันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอเวลามาเธอจะไปตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอมันจะคือว่าใจตลอดยังได้
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ มาอัปเดตกันอีกในปี สองห้าหกหก นี้นะครับ สำหรับคลิปเปิดตัวนั้นก็เป็นระบบเสียงนะครับ แล้วก็แสงนะครับ ที่สวยงามดีทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางหน่วยร้อยซาวด์ เพาเวอร์แอมป์ ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วน มาจากทางเพจใน Facebook นะครับ แล้วก็นำมาจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับนำมาอัปเดตให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ สำหรับร้อยซาวด์ เพาเวอร์แอมป์ นั้นก็ มีเบอร์โทรติดต่อที่รูปนี้นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังตั้งอยู่ที่บ้านดอนเปือยตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งจอนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ละ ครั้งที่ไปฉายนะครับ ก็กางจอได้สวยงามตามภาพที่เห็นนี้นะครับ ดูมุมไหนก็สวยทุกมุมมองนะครับสำหรับหน่วยร้อยซาวด์ เพาเวอร์แอมป์ นะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ ก็ ไม่ใช่มีแต่หนังกลางแปลงนะครับ ก็ยังมีเครื่องขยายเสียงหรือเครื่องไฟนะครับ พร้อม ไฟแสงสีต่างๆเวทีนะครับ ไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพนะครับ ที่อยากจะ จัดงานรื่นเริงมีงานพิธีการต่างๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับร้อยซาวด์ เพาเวอร์แอมป์ นะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ มีหนังใหม่ๆนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกัน หลายเรื่องนะครับ ไทยจีนฝรั่งมีกันครบ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ซึ่งแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยู่เขตจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับ ไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ร้อยซาวด์ เพาเวอร์แอมป์ ภาพยนตร์ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ระบบแสงสีเสียงต่างๆ จัดหนักจัดเต็มทุกพื้นที่นะครับสำหรับหน้างานในปีนี้นะครับ สองห้าหกหก นี้นะครับ ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ ก็ให้จองกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอช่องเราก็ อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter Facebook ไลน์ TikTok นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ